ไปแล้ววัดเติม
ขาย ยังไงล่ะครับ
ต้องห้าสิบ
เห็ดเห็ดค่ะพี่น้องเห็ดเห็ดละโงกตัวเนี่ย
จ้าห้าสิบ
อะไรเนี่ยห้าสิบบาท
เฮ็ดเผิงก็ห้าสิบ
เฮ็ดละโงกเลยครับ
เห็ดละโงก นี่ละแกงกำลังแซ่บเลยจ้ะ
สาม สี่
ป้าใดแม่ป้าใดที่ไปเก็บ
รู้จักอยู่ครับผมแบบผมอาชีพนัก นักกิน
ที่บ่รถจอดน้ำแถวทางน่ะแม่นล่ะเจ้าเก็บเฮ็ดน่ะ
โอ้ยสิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดเลยเด้อบ่า
ผมแบบบ้านผมเมื่อกี้มันก็ออก
อันนี้เห็ดอีหยังกันเนี่ยเห็ดเผิงเห็ดเผิง
บ้านมันแรง
นี่ล่ะ
ครับบ้านผม
เห็ดเผิงใหญ่เห็ดเผิงขาว
ครับ นี่ มันบ้านเป็นคนที่เพิ่ม
ไปละลายเพิ่นว่ามันแรงเพิ่นว่า
แรกบ้านผมสามปีแล้วไม่ไปเก็บ
เออ กันไปอ่ะ เก็บผมมาบ่นี่ตื้มให้นี่
โอ้ย
เออบอกนะญาติว่าญาติว่าโอ้ยอยากได้ ไม่ต้ม
ของอะไรนี่แม่ อ๋อร้อยนึง
ร้อยหนึ่ง
ป้า ป้า สะออนสะออนสะออนเฮ็ดมันนี่มาไทย รูป ป้า เท่าไหร่เนี่ย
เท่าไร
ฮะ
แดงค่ะละห้าสิบบาทจ้า
ป้าพี่โทษ
แดงอันละห้าสิบบาทจ้า ห้าสิบบาทนะคะ
เฮ็ดแดง
ห้าสิบอันนี้สองร้อยอันนี้อันละร้อย
อันนี้ห้าสิบ
ห้าสิบบาท
อ๋อเห็ดน้ำหมาก
จ้า
อันนี้เลย
อันนี้น้ำโงกเหลียง ร้อยหนึ่งพนมาแม่บ่
ร้อย ห้าสิบ ร้อยหนึ่งค่ะอร่อยหนึ่งเอาอยู่บ่จ๋า
คือส่งอันนั้นกว่าข้างล่าง
ร้อยเดียวค่ะ
สิบบาท
นะแต่ละหมองขายบ่คือกัน
สิบบาท
จัก มาเบิ่งดงเฮ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย
เก็บแล้วมั้ง
อุดหนุนอีกแล้วผ่านไปค่ายใดก็อุดหนุน อาตาร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งค่ะเพื่อนๆโอ้เป็นตาแสบของปลา
เจ้าดีเลยพักออกแบบเนาะ พอตัวไม่ยังดอกย่าน
ๆนะพี่น้องดอกบาน โอ้
ไปแล้ววัด
ขาย ยังไงล่ะครับ
ต้องห้าสิบ
เฮ็ดเฮ็ดค่ะพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดละโงกตัวเนี่ย
บัวขาว
ป้าเท่าไรเนี่ยห้าสิบบาท
เฮ็ดเผิงก็ห้าสิบ
เฮ็ดละโงกเลยครับ
เฮ็ดละโงก นี่ล่ะแกงกำลังแซ่บเลยจ้ะ
เอาจะทุ่งจ้ะ
สาม
ป๊าด
สามสี่
ป้าใดแม่ป้าใดสิไปเก็บ
บอกว่ามัน
รู้จักอยู่ครับผมกับผมกับอาชีพนัก
เตี้ย อ๋อ
นักกิน
เห็นที่บอกรถจอดน้ำแถวทางน่ะแม่นล่ะเขาเจ้าลงเก็บเพชรน่ะ
เตี้ย โอ้ยสิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดแล้วเด้อบาด
เก็บโลด
ผมกับบ้านผมเมื่อกี้มันก็ออก
อันนี้ อันนี้เห็ดอีหยังจ้ะเนี่ย
วันนี้มัน
เฮ็ดเผิงจ้ะ
เห็ดเผิงอ๋อนี่ล่ะ
มันมันมันบ้านมันแรงอยู่ขอนแก่น
เฮ็ดเผิงคือกันจ้ะเผิง
โอ้ยขอนแก่น
ครับ
นกยูงจ้ะ
บ้านผมอยู่
ขาว
อ๋อเห็ดเผิ
ไปอยู่
เจ้ากับ
งใหญ่
ปี
บ้านผู้ชายขอนแก่นนะ
เห็ดเผิงขาว
ฮะ
เผิงนกยูงซื้อมันจ้ะ
เอ๊ะ
บ้านเมียบ้านผม
เพิ่นบ้านเป็นคนอยู่อำเภอหยัง
ผู้ชายบ้านหยังขอนแก่นน่ะ
แก่นี่นะ
ซื้อไปบักหลายเพิ่นว่ามันแรงเพิ่นว่า
มันแรงบ้านผมสามปีแล้วไม่ไปเก็บเลย
เออไอ้ยายค่อยว่าแล้ว
โอ้คือกัน เก็บผมมาบ่นี่สิตื้มให้นี่
โอ้ย
เออสิบอกอะนะญาติว่าผมญาติว่าโอ้ยอยากได้แบบว่า
เบา
มาซอยน้ำไม่ต้ม
อ่ะกล่องเท่าใดนี่แม่
อันละร้อยจ้ะ
โอ้ร้อยหนึ่ง
เนี่ย ร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวต่อเลยครับ
ป้าดติโต ป้าดติโตเห็ด ป้าด สะออนสะออนสะออนเห็ดมื้อนี้มาถ่าย
อ่า
รูป
เอาอย่างค่ะ
ป้า ด เท่าใดเนี่ย
ต้นเท่าไร
อุ้ม
ฮะ
ฮะ
แดงถาดละห้าสิบบาทจ้า ร้อยห้าสิบ
ป้าดติโต
เฮ็ดแดงอันละห้าสิบบาทจ้า ห้าสิบบาทนะคะ
เอา
เห็ดแดงห้าสิบ
ร้อยห้าสิบอันนี้สองร้อยอันนี้อันละร้อย
อันนี้ห้าสิบ
ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทจ้า
อ๋อเห็ดน้ำหมาก
อันนี้เท่าไหร่กัน
อันนี้อันนี้ละโงกเหลียง ร้อยหนึ่งพะนะว่าแม่นบ่
ร้อย ร้อยห้าสิบ
ร้อยหนึ่งค่ะ
คือ
อร่อยนึกเอาอยู่บ่จ๋า
คือส่งอันนั้นกว่าข้างล่าง
ตั้งคุณ
ร้อยเดียวค่ะ
ห้าสิบบาท
อืม
ขายอยู่เด้อค่ะ
ได้หลายอยู่
ฮะแต่ละหม่องขายบ่คือกัน
ไป
ถ้าคุณห้าสิบบาทแล้วล่ะ
ร้อย สิบบาท
จัก
เก็บเห็ด
มาเบิ่งดงเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> อุดหนุนอีกแล้วผ่านไปค่ายใดก็อุดหนุน
เก็บแล้วมั้งอะ
อัตราร้อยหนึ่ง
อ่า
ร้อยหนึ่งค่ะเพื่อนๆกันนะ
เรื่องนี้เจ้าดีได้พักออกแบบเนาะ
โอ้เป็นตาแซ่บของปลาบ้านเฮา
พอตัวไม่ยังดอกย่าน
พี่น้องดอกบานโอ้